อย่างแรกอย่าโดนหลอกเพราะอะไร ทำไมควรเน้นว่าอยากเก่งวิทย์ต้องอ่านเยอะๆ เพราะว่าข้อสอบจะยาว ใครพี่ๆผ่านสนาม onet มาแล้วจะรู้ว่าข้อสอบยาวถึงยาวมากใช่ไหม อย่างแรกถ้ามันยาวมากให้อ่านตรงไหน ยังไม่ลืมนะ ให้อ่านคำถามที่บรรทัดสุดท้ายก่อน ถ้ายาวมากอ่านคำถามข้อนี้ถือว่าไม่ยาวนะ ให้อ่านคำถามที่บรรทัดสุดท้ายก่อน ช่วงเวลาใด ที่อาหารของไก่ใครโดนหลอกตรงนี้บ้าง พอเจอไก่ปุ๊บตอบไก่เลย เขาถามอาหารของไก่นะ ไม่โดนหลอกนะ ใครตอบผิดเปลี่ยนใจได้ ใครอ่านตรงนี้ผิดเปลี่ยนใจได้ อาหารของไก่ในที่นี้คืออะไรเอ่ย หนอนโอเคไหม อาหารของไก่มีอยู่น้อยที่สุดแค่นี้เอง ยากตรงไหนเอ่ย อาหารของไก่ อาหารของไก่ก็คือหนอนไปตามหาหนอนให้เจอ ควรขอกลับไปที่รูปกราฟนะ นี่คือหนอน นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามหา เขาถามว่าอาหารของไก่มีช่วงเวลาที่มันน้อยที่สุด น้อยที่สุดก็คือกราฟต่ำที่สุด เป็นข้อสอบแนวนี้เป็นการฝึกวิเคราะห์และการดูกราฟค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงที่ต่ำที่สุดก็คือช่วงนี้ เห็นไหม ช่วงนี้คือช่วงที่ต่ำที่สุด ทำไมหนอนมันน้อยลง หนอนมันน้อยลงเป็นเพราะว่าไก่มันเพิ่มขึ้น ไม่แน่ใจกลับไปที่กราฟ อาหารของไก่คือหนอนเก่งมาก กลับไปที่กราฟ อันนี้คือไก่ โอเคไหม ไก่เพิ่มขึ้น อันนี้ confirm ได้ว่าที่เราเรียนมาว่าถ้าผู้บริโภคเพิ่มขึ้น ไก่เพิ่มขึ้นแน่นอน หนอนต้องน้อยลง ข้อนี้จึงตอบ C ถึง D ไม่ยากเลย โอเคไหม C ถึง D